แลสบายดีมันนี้สิพามาทาักลายง่ายๆเนาะลายนี้แม่แถวเฮ็ดตรงมันอ่าสามบวกสองเนาะอ่าขวซอยเฮ็ดสตรงสเทือเนาะสามสี่สิบลบวกอีกสองเป็น1ิบเนาะเพื่อเป็นตัวอย่างเมื่อเฮ็ดตรงได้ตามความยาวที่เฮาต้องการแล้วแถวทําอิฐแถวที่หนึ่งจะเป็นแถวทั้งหน้าเนาะ มเมนไฮเฮาทักทักลงหนึ่งแล้วก็ทักลงอีกหนึ่งหลังจากนั้นทักขึ้นสองตองวันนี้เฮาสิกลับไปตัวดาวเนาะไปตัวดาวหมายความว่าเฮาเห็ดเฮาทักเฮาทักคืนค่ะนะทักลงตองหนึ่งทักขึ้นสองตอง ลงตรงหนึ่งทักึ้นสองตรงไปจนให้มันเหลือตรงสุดท้ายเนาะมันจะเหลือตรงสุดท้ายมันนห้เห้าถทักลง ต่อมาจะเป็นแถวที่สองแถวทั้งหลังเนาะแม่ในเฮาทักลงหนึ่งแล้วก็ทักลงอีกสองตองแล้วก็ทักขึ้นหนึ่งตองวันนี้เฮาจะกลับไปดาวเนาะไปเห็ดแบบเก่าทักลงเอ่อทักทักลงสองทักขึ้นหนึ่ง ักลงสองทักขึ้นหนึ่งไปจนให้มันเหลืออตรงเดี่ยวสุดท้ายเนาะจะเหลือตรงสุดท้ายมม่นให้เฮาทักลงบัดนี้จะเป็นแถวที่สามแถวทั้งหน้าเนาะไม่ให้เฮาทัก ลงหนึ่งแล้วก็ทักลงอีกหนึ่งวัดนี้เฮาสิเห็นหูใหญ่ๆนี่บอให้เฮาเอาเฮาให้เฮาทักลงหนึ่งตองอยู่ในห่วงทางหลุมใหญ่ๆ,ๆนี่หลังจากนั้นให้เฮาทักขึ้นสองตองแบบนี้เนาะบัดนี้เฮาสิกลับไปดาวคืนนอเห็ดแบบเก่าทักลงหนึ่งตอง ตัวห่วงใหญ่ๆนี่นะะเนาะหะเฮาสอดใส่แล้วก็ทักลงหนึ่งตองทักขึ้นสองตองกลับไปดาวขึ้นเนาะทักลงหนึ่งตอง กลับไปดาวคืนทักลงหนึ่งตองแล้วก็ทักลงอีกหนึ่งตองอยู่กล้องเนี่ยแล้วก็ทักขึ้นสองตองจึงเหลือตองสุดท้ายแม่หน่าเฮาทักลงต่อมาจะเป็นแถวที่สี่แถวสุดท้ายเนาะจะเป็นแถวทางหลังแม่หน่า้เฮาทักลงหนึ่งตอง แล้วก็ถักลงอีกสองตองหลังจากนั่นให้เฮาถักขึ้นสองตองนี้พร้อมกันเนาะแบบนี้บอดีเ้เฮาจะกลับไปดาวขึ้นเนาะถักลงสองตองแล้วก็ทักขึ้นสองตองพ้อมกันเนาะ ก็ไปดาวคืนทักลงสองตองแล้วก็ทักึ้นสองตองพร้อมกันกลับไปดาวคืนทักลงสองตองแล้วก็ทักึ้นสองตองในพร้อมกันเนาะ,ะเราจะเหลือตรงสุดท้ายไม่ไหนเฮาทักลง ลายนี้มีสีแถวเนาะอันนี้จะเป็นทางด้านหลังอนี้จะเป็นทางด้านหน้าเวลาเัาทักออกมามันก็จะเป็นลายแบบซีเนาะอันนี้จะเป็นทางด้านหน้าอันนี้จะเป็นทงา,นนานนนทงด้านหลังลายนี้เัา uh, ทักแถวที่หนึง่งไปหอดแถว,แถวที่สีแแ่แล้วและหัากลับ <s> ไปแถว <S <s ที่ ทักแถวที่สามขึ้นมาเลยแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองแมน้นโบไ oh ฮทักอีกเพราะว่ามันเป็นฐานซื้อ,อแม่นให้เฮาทักแต่แถวที่สามหาแถวที่สี่เนาะกลับไปกลับมาแบบซี่เนาะจนได้ตามความยาวที่เฮาต้องการเนาะคอยอหนบสบายปันไดเสียงแอบอันนั้นเจ็บคอแน่และมีไข้แล้วก็เจ็บกระตุนกระตูอันไป COVID, แทสโควิดเลยเนาะว่าว่าปกติว่าเป็นอย่างว่าซัน Sorry, I'm not feeling good today. I have sore throat and fever, and my my body it. I I have COVID test this morning. It came out it negative. I am uh, almost lose lost my voice. Okay, I hope you guys like it, stitch it, and I will see you guys next time. Thank you for watching. Bye.